สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ผมจากสั้นๆจังเลยพี่น้อง ไปหลอดผ้ามาเลาะวงไห้วงหน้าบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ฟ้าครึมๆฝนติดตกคุณครับ วันที่สิบเก้าพี่น้องมื้อนี้ สิบเก้าสิงหา เขายังสี่เลยพี่น้อง ปุ่นยา นี่หลอดลกสุมือ ยากหลาย หญ้าขนตาสร้างพี่น้องฉีดยาก็ว่าตาย เพิ่งบ่อยากฉีด แล้วก็แย่งกำลังงาม เป็นต้นผักครับ ครับบรรยากาศพี่น้องเลย ปุ่นตกทางว่างสามหมอปุ่นคือ นี่เขาพี่น้อง เรามึงให้มึงหน้าจักสามสี่นาทีพี่น้อง นะครับ ดอกหญ้าเนี่ยพี่น้อง ดอกหญ้าแก่กำลังจะตายครับ ลมแล้วครับ จังน้อยก็ตายเขาซัดม่านตายเบิด นะครับ ฟ้าห้องพี่น้อง เพราะว่าแดดยังเต็มไฟครับ นะครับ ถ้าเราบุงบรรยากาศนี่มาเลี้ยงพี่น้อง ทางฝุ่นผันแจ้งครับ ทางฝุ่นตกก่อน ภายนี้ก่อนนะครับ นะครับ น้ำตันน้ำไว้นนกำลังบกพี่น้อง ถ้าฝนสิมามืออื่นมือฮื้อตกบ่บุ ว่าทางฝนตกแล้วครับ นี่ครับน้ำบกบ่ได้พี่น้อง เขียดโม่ห้องเอื่นฝนออกออกออกแล้ว บรรยากาศครับ บุงหัวบุงสวนบุงให้บุงหน้าพี่น้อง ด้านบ่ตกอยู่ ต่อเบิ่งมืออื่น กับบรรยากาศพี่น้องเลย อืม ต้นยางหน้าหน่อย แห้งเบิดละโน่นพี่น้อง เศร้าเครือเมื่อยหลายพี่น้องเลยเฮ็ดเวียก เฮ็ดงาน เพราะโน่นนี่กันบ่มีน้ำ บาดาล น้ำโซลาร์เซลล์ยันแห้งเบิดเลยอยู่พี่น้อง เที่ยวเปิดใส่ซุมือซุมือครับ แต่กระบก คือเก่า ดินดูดเอา สู่ความแห้งความแรงบ่ได้ครับ นอกจากหน้าฝนดิ มื้อใดฝนตกตันไว้หลายๆพี่น้อง นะครับ ดูดใส่ซุมือตันใส่จังซี่พี่น้อง นะครับ ติวน้อยตัวนี้ย่านบ่ติดอยู่พี่น้องตายแล้ว เหี่ยวเหรอ ต้นม่งน้อย ต้นนี้ส่งไปแต่ติดอยู่ครับนี่ ดังงามอยู่ ครับ นี่หลอดเมียนบอกจก นะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้ม ครับ พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ฟ้ากับห้องครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ